สวัสดีค่ะพบกับช่องเอราชีนี่ชื่อเคนะคะวันนี้มาคุยมีวันนี้เราเราจะมาดูกันว่าเราทำอะไรบ้างในหนึ่งวัน ขั้นแรกคือกลับมาจากโรงเรียนแล้วนะคะไปวางกระเป๋าก่อน วางกระเป๋าเสร็จแล้วลืมไปเรานำต้นไม้ให้ย่าก่อน ขอ ขอโทษคลิปนี้ยาวนิดนึง เออเรานำต้นไม้ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ ไปดูกันเลยแล้วกันนะคะทุกคนตั้งตรงไหนดีล่ะ อ่ะ แค่นี้อ่ะ ได้ไหม ว้ายทรายเต็มเลย <laughs> ต้องหาอะไรมาลองก่อนหาอะไรมาลองก่อน ไม่ต้องตั้งหรอกมั้ง เออไปน้ำต้นไม้ ไปเปิดน้ำมาแล้ว ฮึบเออ ชิบหายละ อุ้ยไม่ได้พูดคำหยาบ อ่ะ โอ้โห ปวกขึ้นต้นไม้อีกแล้ว เออ เออ ลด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 ไปเลย ลดลด นี่ลดลด ลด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  ลดไปเลย เอ้ยคุณคุณไหมถัง เค เอฟ ซี ต้นนี้เป็นเฉพาะเลย มันดูดน้ำเยอะมากก็เลยต้องใส่น้ำให้มันเยอะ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  ทางนี้ด้วย ว้ายมันเขียวต้นไม้ว้ายใส่ วันนี้ไม่ได้เรียนพิเศษ ที่เรียนพิเศษปิด
นึกว่าหนูไปเรียน
ถ่าย YouTube อยู่
ขอได้ไหม
ได้ได้อะหันไปทางนู้นละ เฮ้ยงูงูล้อเล่นล้อเล่น สายยางสายยางอ้าอย่าเตะ
อยู่กับใครอยู่คนเดียวเหรอ เก่งจังเลยค่ะ
เพราะอย่าบังคับ
ว้า นึกว่าทำเองเหอะ
ขอขอไปแบบขอไปวางกล้องก่อน ขอไปวางกล้องก่อน
เป็นนะ
อย่าเพิ่ง
เดี๋ยวมันจะลืม โอ้ตายผู้เปิดไง
อ่าฮะ เสียงอะไร
รถขนดิน
เฮ้ย เฮ้ย เงียบเงียบ
อย่าลืมปิดน้ำโอเคไหม
โอเค ใส่ทองไอชิวแกแดด ฮ่าฮ่าฮ่า ดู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  ดู
วะ
เปียก My sugar daddy My sugar daddy
อันนี้ก็เดินแอลว่าฝากใหญ่ดิ
ใจเลย ให้ฟ้าให้พอ
ผมว่า
รักจริงไม่จริง
ถ้าได้ไปไหนไก่
แค่อยากจะขอขอช่วยฟ้า
ร้านอยู่ข้างบ้านผู้เดียวเด้อ
ได้ ใน ฟ้า เลยฟ้า ทาดิน ได้ยิน เสียงสวย เปียกแล้ว เออ เออ
ทางแบบนี้นะ เยอะมันลมนะลูกมันจะเป็นหวัดนะคะ
ย้ายฟ้า อาบีดูนี่ อาบี
มันจะเป็นหวัด
ไม่เป็นหวัดก็เป็นหวัดอยู่แล้ว
ร้านที่ข้างบ้านผู้เดียว
เข้าหน้า ห้านาทีกว่าแล้วขอถ่ายอีกสักสอง สองสามนาทีแล้วกัน เอ้ย เปียกอีกแล้วไปอีก ว้าว กงกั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 ง My my little pony my little pony ไปไปไป เออ แค่นี้แหละบ๊ายบายเดี๋ยวขอไปปิดน้ำก่อน ปิดน้ำช่วงนี้ ลึกมากเออเออ ปิดน้ำ ชุดเปียกอีกแล้ว แค่นี้แหละบ๊ายบายสวัสดีค่ะ อาเบ